ท่านผู้ชมครับ ผู้ชายท่านนี้เขาป่วยเป็นมะเร็งตับ คุณหมอได้บอกให้ญาติๆทำใจ ให้พากันไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน โชคดีเหมือนมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย เมื่อชายคนนี้ได้รู้จักคอร์ซามิน เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมคุณพ่ออยู่ สารคามนะครับเนาะ ต้นเหตุจาก เพิ่นได้ทานรู้จักกับคอร์ซามินกับเพิ่นเป็นโรคมะเร็งในตับขั้นสุดท้าย คุณหมอบ่ได้ รับแล้วเนาะให้มาอยู่บ้านยาก็บ่ให้หมดทางรักษาแล้วคือไปทางเพิ่นแล้วในความ ทางการแพทย์ ก็ให้มาอยู่บ้านซื่อๆพอดี ผมก็เลยฮู้ข่าว จากญาติพี่น้องผมก็มาเยี่ยมเพิ่น ก็เลยได้เอาคอร์ซามินให้ทานเมื่อกี้ นอนติดเตียงนอนพลิกตัวเองช่วยเหลือตัวเองบ่ได้กินน้ำก็กินบ่ได้เว้าก็เว้าบ่ได้เนาะครับเนาะพยักหน้าอย่างเดียว นอนนิ่งอย่างเดียว ผมให้ทานคอร์ซามิน จากน้อยไปหามาก ได้หามือก็ลุกนั่งได้ลุกกินน้ำเองได้เว้าเริ่มชัดเจนเริ่มเว้าได้คือเด็กน้อยหัดเว้านะครับผม หลังจากนั้นก็ ลุก กินน้ำกินข้าวเองเว้าชัดเจนขึ้นมาอาทิตย์ ลาอาทิตย์ที่2ที่3ก็เริ่ม ลุก ได้ย่างได้ไปได้เลยนะครับเนาะแข็งแรงหลังจากได้ทานคอร์ซามินตัวนี้ไป ก็ดีใจนำคุณพ่อเพิ่น ตัวนี้ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา ครับผมจากคอร์ซามินต้องขอบคุณคอร์ซามินนำพร้อม นี่คุณพ่อเพิ่นอยู่สารคามนะครับเนาะหลังจากทานคอร์ซามินได้3อาทิตย์แต่ก่อนก็ นอนติดเตียงขยับตัวเองบ่ได้ หลังจากทานคอร์ซามินได้5มื้อครับผมก็ลุกมานั่งกินข้าวเองได้กินน้ำได้ ออกมาย่างได้เมื่อกี้ก็ลุกนั่งได้ เมื่อกี้นอนติดเตียงเลยครับ ไปทางเพิ่นแล้วเกือบ 100% คุณหมอบ่ให้ยา บ่ให้หยังมาจากโรงพยาบาลเลยให้มานอนอยู่เฮือนอย่างเดียว คือเมื่อทางรักษาเนาะทางการแพทย์ ป่านนี้ผมก็มาพ้อก็เลย มาพบเพิ่นก็เลยได้เอาคอร์ซามินให้ทาน หลังพักทานได้5มื้อ สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เลย มาเยี่ยมเพิ่นอีกอาทิตย์ที่3เนาะครับเนาะก็ลุกย่างเองได้ก็ เลยมา เยี่ยมอีก ก็เป็นสุขภาพที่แข็งแรงดีขึ้นแล้วครับผม ลุกย่างให้เบิ้งดูครับลุกให้เบิ้งดู ลุกให้เบิ้งดูพูนครึ่งครั้งครับจากคนนอนติดเตียง นี่ครับนี่ หลังจากนอน ติดเตียงนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ ดีใจนะคุณพ่อ นี่ครับ ย่างมาดูย่างมาหาผมดูย่างมา โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดดีใจน้ำครับดีใจน้ำดีใจน้ำดีใจสุดๆเลยครับ ขอบคุณครับคุณพ่อครับผม
ติดเตียงติดเชื้อติดหมอน
คุณหมอว่าอย่างไรก็
คุณหมอว่าเขาเป็นมะเร็ง
มะเร็งในตับบ่
ตับ
อ๋อหมอบอกว่ามากลับนอนอยู่บ้าน
งาน
เมื่อกี้เว้าก็บ่ได้กินข้าวก็บ่ได้
งาน
ป่านนี้
ยากินหมอก็บ่ให้มา
ยาหมอก็บ่ให้มา
บ่
ให้เพิ่นมาพักฟื้นอยู่เฮือนอย่างเดียว
งานแล้ว
ติ่งคิงก็บ่ได้
บ่
อีหยังก็บ่ได้
บ่
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ป่านนี้หลังจาก อันต้นลงซักเอากับแม่วันเอาคอร์ซามินมาให้กิน ได้นี่ก็ได้3 อาทิตย์แล้วเนาะ
ครับ
ครับ ไปมาได้ลุกได้ กินได้4-5 มื้อลุกนั่งได้
แม่
อ๋อหลังจากกิน
ยาตัวนี้ดีเติบ
เดี๋ยวว่าซอยชีวิตได้เนาะ
แม่ครับ
ครับก่อนกินนี่นอนติดเตียงแล้วก็ ไอ้กินได้จักมื้อก็ลุกได้
หามื้อ
หามื้อลุกนั่งได้ลุกกินข้าวเองได้ กินน้ำเองได้
แม่อยู่
อ๋อหลังจากกินคอร์ซามินนี่เนาะ
แม่
อ๋อนี่ก็ได้อาทิตย์ที่3แล้ว
ครับ
ใกล้สิหมดพ่อกองแล้วเนาะ ก็ดีใจน้ำกับสุขภาพตัวนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่มีสิ่งดีๆให้คุณพ่อเพิ่น ได้ดูแลตัวเองนะครับ
ติดต่อสอบถามกับคนที่ส่งคลิปให้กับท่านขอบคุณครับ